ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของฉัน Thai Iron Wing ดอกจันดอกจันการทดสอบหมายเลข 6 คสศาลา 1967 ระเบิดไฮโดรเจนลูกแรกของจีน ปะทะ มาร์ค 17 ระเบิดไฮโดรเจนปฏิบัติการลูกแรกของสหรัฐอเมริกาดอกจันดอกจัน ขีดขีดขีด บทนำ เมื่ออาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์เปลี่ยนสมดุลอำนาจของโลก การถือกำเนิดของอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์หรือที่รู้จักกันทั่วไปว่าระเบิดไฮโดรเจนคือการก้าวกระโดดครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อำนาจทางทหารของมนุษยชาติ แตกต่างจากระเบิดปรมาณูซึ่งใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิชชัน ระเบิดไฮโดรเจนใช้ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันซึ่งเป็นกระบวนการเดียวกับที่หล่อเลี้ยงดวงอาทิตย์ ความก้าวหน้านี้ทำให้พลังทำลายเพิ่มจากระดับ กิโลตันเป็นเมกะตันเปลี่ยนแปลงแนวคิดด้านยุทธศาสตร์ การยับยั้ง deterrent การทูตและแม้กระทั่งนิยามของคำว่า สงคราม ไปตลอดกาล ในบรรดาหมุดหมายสำคัญยุคแรกของอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ มีสองอาวุธที่กลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การก้าวขึ้นสู่เวทีอำนาจสูงสุดของโลก ได้แก่ การทดสอบหมายเลข 6 1967 ระเบิดไฮโดรเจนลูกแรกของจีน มาร์ค 17 MK17 ระเบิดไฮโดรเจนปฏิบัติการลูกแรกของสหรัฐอเมริกา แม้จะห่างกันกว่าทศวรรษแต่อาวุธทั้งสองสะท้อนแนวคิดเชิงยุทธศาสตร์เทคโนโลยีและบริบททางภูมิรัฐศาสตร์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บทความนี้นำเสนอการเปรียบเทียบเชิงลึก ครอบคลุม ประวัติการพัฒนา บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ แนวคิดการออกแบบ ในระดับภาพรวม พลังทำลายและความหมายเชิงยุทธศาสตร์ รูปแบบการนำส่ง เครื่องบิน ขีปนาวุธ ทางทะเล ผลกระทบทางจิตวิทยาและภูมิรัฐศาสตร์ มรดกที่ส่งต่อถึงยุทธศาสตร์นิวเคลียร์ยุคใหม่ ขีดขีดขีด ภาคที่ 1 การกำเนิดของอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ จากระเบิดปรมาณูสู่ระเบิดไฮโดรเจน ระเบิดที่ฮิโรชิมาและนางาซากิในปี 1945 สร้างแรงสั่นสะเทือนแก่โลกทั้งใบ แต่นักวิทยาศาสตร์ตระหนักอย่างรวดเร็วว่า พลังจากฟิวชั่นมีศักยภาพสูงกว่าฟิชชั่นหลายเท่า อาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์จึงให้ พลังทำลายสูงกว่าหลายลำดับขั้น ความสามารถในการปรับขนาด อานุภาพ อำนาจยับยั้งสูงสุดด้วยจำนวนอาวุธที่น้อยลง สงครามเย็นจึงกลายเป็นการแข่งขันเพื่อความเป็นเจ้าแห่งพลังเทอร์โมนิวเคลียร์ ขีดขีดขีด ภาคที่ 2 ระเบิดไฮโดรเจนมาร์ค 17 สหรัฐอเมริกา ขีดขีดขีด 1 ประวัติของมาร์ค 17 ความทะเยอทะยานด้านเทอร์โมนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา หลังจากสหภาพโซเวียตทดสอบระเบิดปรมาณูลูกแรกในปี 1949 สหรัฐอเมริกาเร่งพัฒนาอาวุธไฮโดรเจนอย่างเต็มกำลัง ภายใต้คำสั่งของประธานาธิบดีแฮร์รี่ เอส ทรูแมน ผลลัพธ์สำคัญคือ ไอวี่ไมค์ 1952 การทดสอบเทอร์โมนิวเคลียร์ครั้งแรกของโลก ชุดทดสอบแคสเซิล 1954 การเปลี่ยนเทคโนโลยีให้ใช้งานจริง มาร์ค 17 ถูกนำเข้าประจำการในปี 1954 และกลายเป็นระเบิดไฮโดรเจนปฏิบัติการลูกแรกของโลก 2 บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของมาร์ค 17 หลักนิยม การตอบโต้แบบรุนแรงสูงสุด มาร์ค 17 ถูกออกแบบภายใต้แนวคิดว่า อาวุธเพียงลูกเดียวสามารถทำลายมหานครทั้งเมือง การข่มขู่ด้วยการทำลายล้างทั้งหมดจะป้องกันสงคราม ไม่มีการป้องกันพลเรือนที่แท้จริงจากอาวุธระดับนี้ บทบาทของมันจึงไม่ใช่เชิงยุทธวิธี แต่เป็นการยับยั้งในระดับการดำรงอยู่ของรัฐ 3 สเปคและพลัง ภาพรวมระดับสูง ประเภท อาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ อานุภาพ ประมาณ 10-15 เมกะตัน น้ำหนัก มากกว่า 18 ตัน ความยาว ราว 7.5 เมตร โครงสร้าง หลายขั้นแบบเทเลอร์อูลัม ในยุคนั้นมาร์ค 17 คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่ถูกนำเข้าประจำการ 4 ระบบนำส่งของมาร์ค 17 เครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ สามารถใช้งานกับ B-36 Peacemaker B-52 Stratofortress รุ่นแรก ดัดแปลง ไม่เหมาะกับขีปนาวุธ ไม่เหมาะกับเรือดำน้ำ มาร์ค 17 คืออาวุธแห่ง ยุคเครื่องบินทิ้งระเบิด อย่างแท้จริง ภาคที่ 3 การทดสอบหมายเลข 6 1967 ระเบิดไฮโดรเจนของจีน 5 เส้นทางนิวเคลียร์ของจีน จีนพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ภายใต้ การโดดเดี่ยวทางการเมือง การคว่ำบาตรทางเทคโนโลยี การถอนความช่วยเหลือจากโซเวียต แต่จีนสามารถสร้าง 1964 ระเบิดปรมาณูลูกแรก 1966 การทดสอบนิวเคลียร์จากขีปนาวุธ 1967 ระเบิดไฮโดรเจนลูกแรก ใช้เวลาเพียง 32 เดือนจากฟิชชั่นสู่ฟิวชั่น 6 ความสำคัญของ Test No 6 วันที่ 17 มิถุนายน 1967 สถานที่ หอลอบหอนู หลอบนู จีนกลายเป็นชาติที่ 4 ของโลกที่มีอาวุธเทอร์โมนิวเคลียร์ มหาอำนาจนิวเคลียร์เต็มรูปแบบ ตัวอย่างขององค์การพึ่งพาตนเองด้านวิทยาศาสตร์ 7 บทบาทเชิงยุทธศาสตร์ของระเบิดไฮโดรเจนจีน หลักนิยม การยับยั้งขั้นต่ำ จีนยึดหลักไม่ใช้อาวุธนิวเคลียร์ก่อน no first use จำนวนไม่มากแต่เชื่อถือได้ เน้นการอยู่รอดมากว่าการทำลายสูงสุด 8 พลังและแนวคิดการออกแบบ อานุภาพ ประมาณ 3-3.5 เมกะตัน เน้นความกระทัดรัดและการพัฒนาไปสู่ขีปนาวุธ 9 ระบบนำส่งของเทสโน 6 ระยะแรก เครื่องบินทิ้งระเบิด H6 ดัดแปลงจาก TU-16 วิวัฒนาการ พัฒนาไปสู่ขีปนาวุธ DF Series วางรากฐานสู่ระบบยิงจากเรือดำน้ำในอนาคต ขีดขีดขีด ภาคที่ 4 ตารางเปรียบเทียบ ประเด็นมาร์ค 17 สหรัฐอเมริกา เทสโน 6 จีน ปีแรก 1954 1967 อานุภาพ 10-15 MT 3-3.5 MT น้ำหนักหนักมากเบากว่า ระบบนำส่งเครื่องบิน เครื่องบินขีปนาวุธ หลักนิยมตอบโต้รุนแรง สูงสุดยับยั้งขั้นต่ำ บทบาทข่มขู่โดยพลังความอยู่รอดเชิงยุทธศาสตร์ ขีดขีดขีด บทสรุป 2 ระเบิด 2 โลก มาร์ค 17 คือสัญลักษณ์ขององค์การครอบงำด้วยพลังมหาศาล เทสโน 6 คือสัญลักษณ์ของความอยู่รอดด้วยประสิทธิภาพ ทั้งสองไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อชนะสงคราม แต่ถูกสร้างมาเพื่อทำให้สงครามไม่เกิดขึ้น อย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตามเพื่อชมเรื่องราวปีกเหล็กในประวัติศาสตร์กันต่อ ดูแลตัวเองรักษาสุขภาพแล้วบินไปกับไทยไอออนวิง